กิจกรรม Active Learning ภายใต้การบูรณาการสู่ 8 กลุ่มสาระ โรงเรียนบ้านโคกรังน้อยมีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning โดยครูผู้สอนแต่ละกลุ่มสาระ จะจัดกิจกรรมการเรียนรู้ซึ่งเน้นการลงมือปฏิบัติ สร้างและออกแบบการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนสามารถเข้าใจ เรียนรู้อย่างมีความหมายโดยผ่านกระบวนการคิดและการลงมือปฏิบัติร่วมกันระหว่างผู้เรียน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เน้นการอ่านออกเขียนได้ จัดและสร้างรูปแบบการเรียนรู้ให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในกิจกรรม รวมไปถึงการสนับสนุนให้ผู้เรียนเกิดความกล้าแสดงออก เป็นแบบอย่างให้กับผู้เรียนด้วยกันเอง เน้นรูปแบบการลงมือปฏิบัติจริง ตัวอย่างเช่น กิจกรรมภาษาไทยวันละคำ
กออำกำสะกดด้วย อ่ะพร้อมกันสิเราอ่ะ คนนี้ด้วยน่ะ
กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ จัดการเรียนรู้ใช้เทคนิคการเรียนรู้โดยใช้เกม เพราะวิชาคณิตศาสตร์มีเนื้อหาที่ซับซ้อน ผู้เรียนมักเบื่อหน่ายกับเนื้อหา ครูจึงนำเกมเข้ามาช่วย ให้การเรียนการสอนรายวิชาคณิตศาสตร์เป็นเรื่องที่น่าสนุก ผู้เรียนได้รับประสบการณ์ ได้ลงมือปฏิบัติจากกิจกรรมที่ครูจัดขึ้น กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนบ้านโคกรังน้อยมีห้องวิทยาศาสตร์และห้องสเต็มที่ใช้ส่งเสริมทักษะกระบวนการเรียนรู้ โดยใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์ ได้แก่ การสังเกต การตั้งสมมุติฐาน การทดลอง การเก็บรวบรวมข้อมูล และการสรุปผลการทดลอง ผู้เรียนสามารถนำองค์ความรู้มาใช้ปฏิบัติจริง ให้ผู้เรียนสร้างนวัตกรรมได้ด้วยตนเอง รายวิชาวิทยาการคำนวณ ได้มีการจัดการเรียนการสอนโดยใช้ปัญหาเป็นฐาน และเกมเป็นฐาน มีการให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในการเรียนรู้ โดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาให้ผู้เรียนได้มีการลงมือปฏิบัติ เสริมทักษะทางเทคโนโลยี มีการบูรณาการแนวคิดเชิงคำนวณ เข้ามาแก้ปัญหาต่างๆ ในชีวิตประจำวันของผู้เรียนได้อย่างเป็นขั้นตอน กลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม จัดการเรียนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนได้ค้นคว้า และสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง ให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมทุกคน เช่น การแสดงบทบาทสมมุติ การเรียนรู้จากประสบการณ์จริง กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ รายวิชาดนตรีและนาฏศิลป์ เน้นให้ผู้เรียนได้มีทักษะด้านดนตรีและนาฏศิลป์ โดยจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ และนำเสนอความสามารถของตนเอง ในกิจกรรมงานของโรงเรียนต่างๆ เช่น พิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนาม กิจกรรมแห่เทียนเข้าพรรษา กิจกรรมไหว้ครู กิจกรรมประชุมผู้ปกครอง กิจกรรมประชุมศูนย์พัฒนาวิชาการศรีเทพหนองย่างทอย โลกเปลี่ยน ห้องเรียนปรับ กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา เน้นให้ผู้เรียนมีทักษะด้านกีฬา สามารถเล่นกีฬา รู้กติกา และเป็นผู้ตัดสินกีฬาประเภทต่างๆ ได้ตามกฎกติกาด้วยความเที่ยงธรรม กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ เน้นส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะชีวิต สามารถต่อยอดเป็นอาชีพเสริม และนำความรู้ไปเผยแพร่สู่ครอบครัวและชุมชนได้ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ เน้นให้ผู้เรียนได้ฝึกฝนด้านการอ่านออกเสียง การเขียนคำศัพท์และประโยค โดยการนำเกมเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยกระตุ้นการเรียนรู้และการจดจำ จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning ส่งผลให้ผู้เรียนมีบทบาทหลักในการเรียนรู้ของตนเอง ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความตื่นตัวและกระตือรือร้น ช่วยพัฒนาทักษะการเรียนรู้ให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ซึ่งเป็นการเรียนรู้ในรูปแบบของการเรียนรู้อย่างยั่งยืน